หัวข้อ 1.5 ความเป็นอิสระของเหตุการณ์ ในการทดลองทางด้านสถิตินะมี sample space มีเหตุการณ์ A เหตุการณ์ B นะ บางครั้งนะคำว่า A intersect B เท่ากับเซตว่างนะหมายถึงเหตุการณ์ A และ B ไม่เกิดร่วมกัน แต่ตอนนี้เนี่ยนะมีเหตุการณ์2เหตุการณ์คือ A กับ B เราอยากรู้ว่า A และ B เป็นอิสระต่อกันหรือไม่นะให้ใช้เงื่อนไขนี้นะ Prob A เมื่อ B เกิดก่อนเท่ากับ prob ของ A ก็หมายถึงว่าการเกิดของเหตุการณ์ B ไม่มีผลต่อ prob ของ A นะ prob B เมื่อ A เกิดก่อนเท่ากับ prob B ตัวเดิมนะก็หมายถึงว่าการเกิดของเหตุการณ์ A ไม่มีผลต่อการเกิดของเหตุการณ์ B นะ ในที่นี้ก็หมายถึงว่า A และ B อิสระต่อกันนะเพราะฉะนั้นภาษาคณิตศาสตร์ก็มากำหนดเป็นบทนิยามกันไว้นิดนึง เหตุการณ์2เหตุการณ์ เหตุการณ์ A และเหตุการณ์ B เป็นอิสระต่อกัน ก็ต่อเมื่อนะ prob A intersect B เท่ากับ prob A คูณ prob B นะ ดูการกำหนดเงื่อนไขกันนิดนะว่า เดิมเรามีสูตรแบบนี้ prob A เมื่อ B เกิดก่อนนะ เท่ากับ prob A intersect B หารด้วย prob B นะอันนี้คือ สูตรความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขนะแต่พอเราบอกว่า prob A เมื่อ B เกิดก่อนนั้นน่ะมันเท่ากับ prob A เฉยๆนะก็แปลว่าตัวนี้ย้ายข้างไปนะกลายเป็นว่า prob A intersect B เท่ากับ prob ของ A คูณกับ prob ของ B นะ อันนี้คือแนวคิดว่าต่อไปถ้าเราพบว่านะมีเหตุการณ์2เหตุการณ์ เหตุการณ์ A เหตุการณ์ B อยากรู้ว่ามันอิสระต่อกันไหม ดูว่า prob intersection กับ prob ผลคูณเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็เหตุการณ์ A กับ B อิสระต่อกัน บรรทัดสุดท้ายนี่ก็ภาษาตำรานะ หมายถึงว่า A และ B ไม่อิสระต่อกันนะ ก็จะเรียกว่า A และ B ไม่เป็นอิสระต่อกัน ภาษาตำราก็ต้องพูดไว้ให้รัดกุมอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เน้นอีกทีนะเดี๋ยวเราจะเจอข้อความทำนองนี้นะ A intersect B ไม่เท่ากับเซตว่าง แปลว่ามีสมาชิกบางตัวร่วมกันนะ แต่ถ้า A intersect B เท่ากับเซตว่าง นะเหตุการณ์ A และ B ไม่เกิดร่วมกัน มันก็ระมัดระวังเวลาอ่านโจทย์ปัญหานะ อิสระต่อกัน นะ ไม่เกิดร่วมกันใช้เงื่อนไขอะไรในการตรวจสอบ ตัวอย่างเนี่ย ในการ ทอดลูกเต๋าเที่ยงตรง2ลูก1ครั้งเนี่ย A เป็นเหตุการณ์ที่นะลูกเต๋าลูกแรกขึ้นแต้ม5ลูกเต๋าลูกแรกขึ้นแต้ม5ก็บรรทัดนี้นะ5 1 5 2 5 3ถึง5 6นะ B เป็นเหตุการณ์ที่ผลรวมของแต้มลูกเต๋าเป็น7นะ เรามาดูว่าบวกกันเป็น7ก็แนวทะแยงมุมอันเนี้ย6 1 5 2 4 3 3 4นะแนวทะแยงมุมอันนี้ A และ B เป็นอิสระต่อกันหรือไม่นะ เราก็มาดูกันว่า prob ของเหตุการณ์ A คือ1ใน6เนี่ยแจงนับและมีสมาชิก6ตัว6จาก36ก็1ใน6เนี่ย prob ของ B แจงนับและมีสมาชิก6ตัว6จาก36ก็1ใน6เนี่ย intersection เนี่ย ก็เส้นสีน้ำเงินตัดกับเส้นสีแดงตรงนี้นะ5 2นะลูกแรกขึ้นแต้ม5ผลบวกของแต้มเป็น7นะมีสมาชิกตัวเดียวก็1ส่วน36ตรงกับ prob A คูณกับ prob ของ B อย่างนี้ก็แปลว่า AB เป็นอิสระต่อกัน ต่อไปดูเหตุการณ์ C C เป็นเหตุการณ์ที่ ผลรวมของแต้มนะ เป็น8ผลรวมของแต้มเป็น8แจงนับว่า6 2 5 3 4 4 3 5 2 6มีสมาชิก5ตัว A และ C เป็นอิสระต่อกันหรือไม่ นะ prob ของ C แจงนับแล้วมี5ตัว5จาก36 intersection นะดูแล้วมีสมาชิกตัวเดียวนะคือ53 1ใน36มันไม่เท่ากับ prob ผลคูณในที่นี้ก็ถือว่า A และ C นะ ไม่เป็นอิสระต่อกัน ตัวอย่าง 1.2.6 นะ วงจรไฟฟ้านะมีชิ้นส่วนย่อยอยู่5ชิ้นวงจรที่1วงจรที่2วงจรที่3วงจรที่4นะ วงจรไฟฟ้าจะไม่ทำงานนะ ถ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่ทำงาน นะ S แทนชิ้นส่วนย่อยทำงานนะ complement ก็ F แทนชิ้นส่วนย่อยไม่ทำงานนะ เพราะเหตุการณ์ที่นะ วงจรไฟฟ้าไม่ทำงานก็หมายถึงว่านะ มีบางชิ้นไม่ทำงาน แจงนับออกมาแล้วนะ A ก็ นะ S 4 ตัวตัวที่ 5 เป็น F นะอันนี้ก็หมายถึงว่าไม่ทำงานแล้วขอให้มีตัว F โผล่มาตัวไม่ทำงานแล้ว จำนวนสมาชิกของ A มีกี่ตัว นะ กฎเกณฑ์การนับเบื้องต้นนะตัวนี้มี 2 วิธีทำได้ 2 วิธีทำได้ 2 วิธีทำได้ 2 วิธี ชิ้นที่ 5 ก็ ทำได้ 2 วิธีนะ2กำลัง5นะ แต่เขาบอกว่าไม่ทำงานนะ มันมีตัวหนึ่งที่ทำงานก็คือ S 5 ตัวติดกันนะเอาออกไป นะ A complement ก็คือทุกชิ้นส่วนทำงานนะ S ทั้ง 5 ตัวเรียงติดกัน ถ้าสมมุติให้โอกาสที่แต่ละชิ้นส่วนย่อยทำงานเป็น 0.9 เนี่ย และแต่ละชิ้นส่วนย่อยจะทำงานหรือไม่ทำงานไม่ขึ้นแก่กัน อันนี้เขาเน้นว่า การทำงานหรือไม่ทำงานในแต่ละชิ้นส่วนเป็นอิสระต่อกันก็หมายถึงเหตุการณ์ 5 เหตุการณ์เนี้ยนะจะทำงานหรือไม่ทำงานอิสระต่อกันนะ พอมันเป็นอิสระต่อกันนะไม่ขึ้นแก่กันนะมี 5 เหตุการณ์ย่อย ก็เป็น prob ผลคูณนะ prob S 5 เหตุการณ์แต่เนื่องจากมัน อิสระต่อกันก็เปลี่ยนเป็น prob ผลคูณนะคูณ prob S 5 ตัว ก็กลายเป็น prob ของ S ยกกำลัง5นะก็คือ 0.9 ยกกำลัง 5 นั่นเอง prob ของ A complement เนี่ยคือความน่าจะเป็นที่ทำงาน prob A เฉยๆก็คือความน่าจะเป็นที่ วงจรนี้ไม่ทำงานนะ complement ก็เอา 1 แล้วก็ลบทิ้งด้วย prob ของ A complement กัน มาทำโจทย์ทบทวนกันนิดนึง คณะกรรมการสอบมี 5 คนนะ สุ่มมาจากผู้ทรงคุณวุฒิหญิง 6 คน ชาย 9 คนนะ สมมุติว่าการเลือกเป็นโดยสุ่มนะข้อก จงหาความจะเป็นที่คณะกรรมการสอบจะประกอบด้วยชาย 3 คนหญิง 2 คน 15 คนแตกต่างกันเลือกมา 5 ตัวหารก็ 15 เลือก 5 ชาย 3 คนเลือกยังไง 9 เลือก 3 และหญิง 2 คนเลือกจากไหนเลือกจาก 6 เพราะความมันจะเป็นก็นะ ชาย 3 คนหญิง 2 คนหารทิ้งด้วยจำนวนวิธีทั้งหมดได้ตัวนี้ นะถึงตรงนี้ก็แนะนำนะว่า 9 เลือก 3 6 เลือก 2 15 เลือก 5 ต้องเตรียมใช้เครื่องคิดเลขแบบมีฟังก์ชัน NCR จะได้คิดเลขเร็วขึ้นนะหรือไม่ก็ไปใช้โปรแกรม GeoGebra ข้อขอ จงหาความน่าจะเป็นที่ มีผู้หญิงในคณะกรรมการสอบอย่างน้อย2คน นะคำว่าอย่างน้อย2คนก็หมายถึง ใน6คนนั้นน่ะเลือกหญิงมา2คนนะ ชาย3คน หรือ ใน6คนนั้นเลือกหญิง3คนชาย2คน หรือ ใน6คนนั้นเลือกหญิงมา4คนชาย1คน และกรณีสุดท้ายคือใน6คนนั้นเลือกหญิงมา5คนนะ9เลือก0เนี่ยเขียนเพื่อให้ครบสมบูรณ์ในแง่ของสูตรนะจริงๆมันคือเลข1ละนะ ตัวหารยังเหมือนเดิมอยู่จำนวนวิธีทั้งหมด15เลือก5นะ ได้คำตอบ 0.7063นะ แต่ถ้าใครอยากคิดเลขน้อยลงนะ มองเป็น complement ก็ได้นะตรงข้ามกับนะได้กรรมการสอบเป็นหญิงอย่างน้อย2คนก็คือ ไม่ได้หญิงเลยหรือได้หญิง1คนนะแล้วก็เอาทั้งหมดนี้เนี่ย ไปลบออกจาก1นะ สุ่มแล้วนะไม่ได้หญิงเลย6เลือก0ได้ชาย5คน หรือ สุ่มแล้วได้หญิง1คนชาย4คน นะ พอคิดเลขตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปลบทิ้งจาก1คำตอบต้องเท่ากันนะคิดแบบตรงไปตรงมาหรือคิดแบบ complement คำตอบต้องเท่ากัน A และ B เป็นเหตุการณ์ให้ A และ B เป็นเหตุการณ์2เหตุการณ์ Prob A คือ1ใน4 Prob B เมื่อ A เกิดก่อน1ใน2 Prob A เมื่อ B เกิดก่อน1ใน4เนี่ย เหตุการณ์ A และ B เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดร่วมกันใช่หรือไม่เพราะเหตุใดเราก็มาดูกันนะ Prob A intersect B นะ ใช้สูตรความจะเป็นแบบมีเงื่อนไขก็เป็น prob A คูณ prob ของ B เมื่อ A เกิดก่อนนะ prob ของ A โจทย์กำหนดและ1ใน4 prob ของ B เมื่อ A เกิดก่อนโจทย์กำหนดมาให้ออกมาเป็น1ส่วน8นะพอไม่เท่ากับ0ก็แปลว่า A intersect B ต้องมีสมาชิก ก็แปลว่าไม่เป็นเซตว่างนะ ไม่เป็นเซตว่างก็แปลว่านะ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดร่วมกันใช่หรือไม่ก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามันมีสมาชิกร่วมกันอยู่บางตัว ต่อไปข้อขอ ให้หาความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขนะ prob A complement เมื่อ B complement เกิดก่อนนะ 1ส่วน8เท่ากับ prob A intersect B หาไว้แล้วตรงนี้นะ ใช้สูตรความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขก็คือ prob B คูณด้วย prob A เมื่อ B เกิดก่อน โจทย์กำหนดให้ prob A เมื่อ B เกิดก่อนคือ1ส่วน4ย้ายข้างไปก็ได้เป็น prob ของ B ต่อไป prob ของ A complement เมื่อ B complement เกิดก่อนนะ ตรงนี้ใช้สูตรอันไหนเกิดก่อนเป็นตัวหารข้างบน intersection นะ prob B complement เท่ากับ1ลบ prob B อันนี้ก็อยู่หน้าแรกๆนะคุณสมบัติที่เรา เขียนไว้เป็นทฤษฎีนะตอนม.ปลายก็มี แต่สูตรนี้นะ บางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะเรียนกันตอนม.4 A complement intersect B complement หมายถึง A union B ทั้งหมด complement จากตัวนี้มาเป็นตัวนี้ นะ complement ก็1ลบด้วยตัวเดิม นะ ต่อไป prob A union B นะใช้ทฤษฎีกันว่า นะ ส่วนของ A ส่วนของ B ลบทิ้งส่วนที่ไม่ต้องการนะ ตอนนี้คุณตกวงเล็บไปอันหนึ่งนะเอาวงเล็บปิดตัวนี้อีกนิดหนึ่งเขียนสูตรครบหมดแล้วนะที่เหลือก็แทนค่าสูตร prob A prob ของ B A intersect B แล้วก็กดเครื่องคิดเลขกัน นะแล้วก็ภาพเล็กๆอันนี้นะเขียนเพื่อนะ ช่วยให้แม่นยำกติกามากขึ้นนะถ้าใครสมมุติกรณีตัวอย่าง prob A 1ใน4นะก็2จาก8จุด prob B เมื่อ A เกิดก่อนนะ ใน A intersect B มี1จุดนะ1ใน2นะถ้าใครสามารถนะ เขียนแผนภาพของเวนสอดคล้องเงื่อนไขของโจทย์เนี่ยก็สามารถหาคำตอบได้เหมือนกัน นะตัวอย่างสุดท้ายนะของเอกสารบทที่ 1 สมศรีมีเหรียญ2เหรียญในกระเป๋ากางเกงเนี่ย เหรียญ1เป็นเหรียญบาทเที่ยงตรงปกติ คำว่าเที่ยงตรงปกติคือมีหัวก้อยอ่ะนะ อีกเหรียญหนึ่งนะเป็นเหรียญบาทที่มีหัวทั้งสองด้านเนี่ย สมศรีหยิบเหรียญหนึ่งขึ้นมาจากกระเป๋าอย่างสุ่มเนี่ย แล้วก็โยน ผลลัพธ์ออกมาเป็นหัวนะอันนี้ภาษาตำราก็เน้นไม่ได้มองโยนหยิบโยนไปเลย นะจงหาความจะเป็นที่นะเหรียญที่สมศรีโยนเป็นเหรียญที่ปกตินะเมื่อกำหนดให้นะผลลัพธ์ของการโยนคือหัวเกิดก่อน นะยืนตำแหน่งนี้นะ หยิบเหรียญออกมาจากกระเป๋ากางเกงเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเหรียญปกติ1ใน2 นะ โอกาสที่นะเป็นเหรียญปกติโยนแล้วขึ้นหัว1ใน2นะโอกาสที่เหรียญปกติโยนแล้วขึ้นก้อยก็1ใน2นะยืนตำแหน่งนี้วิ่งมาทางนี้นะความจะเป็นที่หยิบเหรียญออกมาจากกระเป๋ากางเกงแล้วนะเป็นเหรียญที่ไม่ปกติ1ใน2นะ เหรียญที่ไม่ปกติเนี่ยเขาบอกว่าเหรียญที่ไม่ปกติเนี่ยมีหัวทั้งสองด้าน มีหัวทั้งสองด้านโอกาสโยนแล้วขึ้นหัวก็ต้องมีค่าเป็น1โอกาสที่โยนแล้วขึ้นก้อยก็มีค่าเป็น0นะ พยายามฝึกใช้แผนภาพต้นไม้นะ โจทย์ปัญหาข้อนี้นะ เขียนแผนภาพต้นไม้นะเขียนแผนภาพของเวนอาจจะอธิบายยากกว่านี้นะเขียนแผนภาพต้นไม้ว่า ในการทดลองโครงสร้างนี้นะ จากแผนภาพนี้นะความน่าจะเป็นที่จะโยนแล้วขึ้นหัวเราก็ไปดูปลายทางกันขึ้นหัวนั้นมี2กรณีย่อยคือตัวนี้นะ พอมี2กรณีย่อยก็ดูเส้นทางมัน เหรียญปกติ1/2วิ่งมาเรื่อยๆโยนแล้วขึ้นหัว1/2ก็มีความหมายแฝงเป็นตัวนี้1/2คูณกับ1/2เนี่ย ถัดไปเหตุการณ์ย่อยมีที่นี่อีกนะ แล้วก็ ล้วงมือหยิบเหรียญแล้วโยนนะเหรียญไม่ปกติ โยนแล้วมันยังขึ้นหัวอีกเป็น1นะก็หมายถึงว่าตัวเนี้ยคูณกัน นะ แต่ถ้าใช้สูตรนะ เหรียญปกติโยนขึ้นหัว เหรียญไม่ปกติแล้วยังโยนขึ้นหัวอีกอันนี้ใช้สูตรนะ ทั้งสองกรณีเนี่ยนะคูณกันมาเป็น3/4เพราะในโครงสร้างการทดลองแบบนี้นะแนะนำให้ใช้แผนภาพต้นไม้ ขึ้นหัวมีกี่กรณีย่อยมี2กรณี นะ กรณีที่1เส้นทางนี้คูณกันอีกกรณีหนึ่งคือเส้นทางนี้คูณกันคูณกันแล้วก็เอามาบวกกันนะ ต่อไปเขาบอกว่านะถ้ารู้ว่านะเหรียญขึ้นหัวเกิดก่อน นะ ให้หาความน่าจะเป็นที่นะ เหรียญปกติ นะ ให้หาความน่าจะเป็นที่เหรียญที่โยนเป็นเหรียญปกติ นะ ตรงนี้ก็ใช้สูตรความน่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขตัวไหนเกิดก่อน intersection นะข้างบนก็เขียนเป็น prob ผลคูณนะโอกาสที่ได้เหรียญปกติ ขึ้นหัวเมื่อเหรียญปกติเกิดก่อนนะความน่าจะเป็นก็เป็น1/3เนื้อหาบทที่1นะก็เอาแต่เท่านี้นะแล้วก็ ไปฝึกทำโจทย์แบบฝึกหัดกัน นะเตรียมสอบนะสวัสดีครับ